นิหน่าพาแซ่บมาแล้วค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวพี่น้อง ลูกโดด เนื้อบักกอก เข้ากัน เข้ากัน กับลาบเนื้อ ลงทุนไปตลาดแต่เช้าพี่น้อง ฝนก็ตกค่ะ มันยากเนาะ กระเทียม บางเทื่อมันเป็นความเคยชินเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับหมู่ เอาคือกินเร็วแท้ ฟ้าวบ่ เพิ่นนะ บ่ได้ฟ้าว ชินแบบนี้จ้ะ ชินกับการกินเร็วหั้นนะ